พันธสัญญาใหม่ คำอุปมาเรื่องการเลี้ยงเนื่องในพิธีอภิเษกมเหสี พระธรรมมัทธิว บทที่ยี่สิบสอง พระเยซูตรัสแก่เขาเป็นคำอุปมาอีกว่า แผ่นดินสวรรค์ อุปมาเหมือน กษัตริย์องค์หนึ่ง ได้จัดการเลี้ยงเนื่องในพิธีอภิเษกมเหสี ให้ราชโอรสของท่าน แล้วใช้ข้าราชการไปตามผู้ที่รับเชิญในการนี้ แต่เขาไม่ใคร่จะมา ท่านยังใช้ข้าราชการอื่นไปอีก รับสั่งให้บอกผู้รับเชิญนั้นว่า ดูเถิด เราได้จัดการเลี้ยงไว้แล้ว ทั้งวัวและสัตว์ขุนแล้วของเราก็ฆ่าไว้เสร็จ สิ่งสารพัดก็เตรียมไว้พร้อม จงมาจงมาในการอภิเษกนี้เถิด แต่เขาก็เพิกเฉย และไปเสีย บางคนไปไร่นาของตน บางคนก็ไปทำการค้าขาย ฝ่ายพวกนอกนั้นก็จับข้าราชการทำการอัปยศต่างๆ แล้วฆ่าเสีย กษัตริย์องค์นั้นก็ทรงพระพิโรธจึงรับสั่งให้ยกกองทหารไปปราบปรามฆาตกรเหล่านั้น และให้เผาเมืองเขาเสีย แล้วท่านจึงรับสั่งแก่ข้าราชการว่างานสมรสก็พร้อมอยู่ แต่ผู้ถูกเชิญนั้นไม่สมกับงาน เหตุฉะนั้นจงออกไปตามทางหลวง พบใครๆก็ให้เชิญมาในงานนี้ พวกข้าราชการจึงออกไปเชิญคนทั้งปวงตามถนน แล้วแต่จะพบให้มาทั้งดีและชั่ว จนห้องโถงงานสมรสนั้นเต็มด้วยแขก แต่เมื่อกษัตริย์องค์นั้นเสด็จทอดพระเนตรแขก ก็เห็นผู้หนึ่งมิได้สวมเสื้อสำหรับงาน จึงรับสั่งถามว่า สหายเอ๋ย เหตุไฉนจึงมาที่นี่โดยไม่สวมเสื้อสำหรับงานแต่งงาน ผู้นั้นก็นิ่ง อั้นอยู่พูดไม่ออก กษัตริย์จึงรับสั่งแก่พวกข้าราชการว่า จงมัดมือมัดเท้าคนนี้ เอาไปทิ้งเสียที่มืดในภายภายนอก อันเป็นที่ที่มีการร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน ด้วยผู้รับเชิญก็มาก แต่ผู้ที่ทรงเลือกก็น้อย การเสียส่วย ให้แก่จักรพรรดิซีซ่า ขณะนั้นพวกฟาริสีไปปรึกษาวางแผนว่าจะจับผิด ในถ้อยคำของพระองค์ให้ได้ จึงใช้พวกศิษย์ของตน กับพวกเฮโรดให้ไปทูลพระองค์ว่า อาจารย์เจ้าข้า ข้าพเจ้าทั้งหลายทราบอยู่ว่าท่านเป็นคนสัตย์ซื่อ ได้สั่งสอนทางของพระเจ้าจริงๆ โดยไม่ได้เอาใจผู้ใด เพราะท่านมิได้เห็นแก่หน้าผู้ใด เหตุฉะนั้นขอโปรดให้พวกข้าพเจ้าทราบว่าท่านคิดเห็นอย่างไร การที่จะส่งส่วยให้แก่จักรพรรดิซีซ่านั้น ควรหรือไม่ พระเยซูทรงทราบเจตนาร้ายของเขาจึงตรัสว่า โอ้ คนหน้าซื่อใจคด มาจับผิดเราทำไม จงเอาเงิน ที่จะเสียส่วยนั้นมาให้เราดูก่อน เขาจึงเอา เดนาริอันเหรียญหนึ่งถวายพระองค์ พระองค์ตรัสถามเขาว่า รูปและคำจารึกนี้เป็นของใคร เขาทูลว่า ของซีซ่า และพระองค์ตรัส กับเขาว่า เหตุฉะนั้น ของของซีซ่าจงถวายแก่ซีซ่า และของของพระเจ้าจงถวายแด่พระเจ้า คำตรัสตอบของพระองค์นั้น พวกเขานึกไม่ถึง จึงพากันกลับไป ละพระองค์ไว้ ปัญหาเรื่องการคืนชีพ ในวันนั้น มีพวกสดูสีมาหาพระองค์ พวกนี้เป็นผู้สอนว่าการฟื้นขึ้นจากความตายไม่มี เขาจึงทูลถามพระองค์ว่า อาจารย์เจ้าข้า โมเสสสั่งว่าถ้าผู้ใดตาย ยังไม่มีบุตร ก็ให้น้องชาย รับพี่สะใภ้สืบตระกูลของพี่ชายไว้ ในพวกเรามีพี่น้องผู้ชายเจ็ดคน พี่หัวปีมีภรรยาแล้วก็ตาย เมื่อยังมีไม่มีบุตร ก็ละภรรยาไว้ให้แก่น้องชาย ฝ่ายคนที่สองที่ที่สามก็เช่นเดียวกัน จนถึงคนที่เจ็ด ในที่สุดหญิงนั้นก็ตายด้วย เพราะฉะนั้นในวันที่จะฟื้นขึ้นมาจากความตาย หญิงนั้นจะเป็นภรรยาของผู้ใดในเจ็ดคนนั้น ด้วยนางได้เป็นภรรยาของ ชายทั้งเจ็ดคนแล้ว พระเยซูตรัสตอบเขาว่า พวกท่านผิดแล้ว เพราะท่านไม่รู้พระคัมภีร์หรือฤทธิเดชของพระเจ้า เมื่อมนุษย์ฟื้นขึ้นมาจากความตายนั้น จะไม่มีการสมรสหรือยกให้เป็นสามีภรรยากันอีก แต่จะเป็นเหมือนทูตในฟ้าสวรรค์ แต่เรื่องคนตายกลับฟื้นนั้นท่านทั้งหลายยังไม่ได้อ่านหรือ ซึ่งพระเจ้าได้ตรัสไว้ว่า พวกว่าพวกเอ่อกับพวกท่านว่าเราเป็นพระเจ้าของอับราฮัม พระเจ้าของอิสอัค และพระเจ้าของยาโคบ พระองค์มิได้เป็นพระเจ้าของคนตาย แต่ทรงเป็นพระเจ้าของคนเป็น ประชาชนทั้งปวงเมื่อได้ยินก็ประหลาดใจ ด้วยคำสั่งสอนของพระองค์ พระบัญญัติข้อใหญ่ ฝ่ายพวกฟาริสีเมื่อได้ยินพระองค์ตรัสว่าทรงกระทำให้พวกสดูสีนิ่งอึ้งอยู่จึงประชุมกัน มีบาเรียนผู้หนึ่งในพวกเขาทดลองถามพระองค์ว่า อาจารย์เจ้าข้า ในธรรมบัญญัตินั้นข้อใดสำคัญที่สุด พระเยซูทรงตอบเขาว่า จงรักพระองค์ ผู้เป็นพระเจ้าของเจ้า ด้วยสุดจิตสุดใจของเจ้า และด้วยสิ้นสุดความคิดของเจ้า นั่นแหละ เป็นพระบัญญัติข้อใหญ่ และข้อต้น ข้อที่สองก็เหมือนกัน คือจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ธรรมบัญญัติ และคำของผู้เผยพระวจนะทั้งสิ้นก็ขึ้นอยู่กับพระบัญญัติสองข้อนี้ ปัญหาเรื่องบุตรของดาวิด เมื่อพวกฟาริสียังประชุมอยู่ที่นั่น พระเยซูทรงถามว่าพวกท่านคิดอย่างไรด้วยเรื่องพระคริสต์ พระองค์ทรงเป็นเชื้อสายของผู้ใด เขาตอบว่าเชื้อสายของดาวิด พระองค์ตรัสถามเขาว่า ถ้าอย่างนั้นไฉนดาวิดโดยเดชพระวิญญาณจึงได้เรียกพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า และรับสั่งว่าพระเจ้าตรัสกับองค์พระผู้เป็นเจ้า จงนั่งที่ขวามือของเรา จนกว่าเราจะปราบศัตรูของท่านให้อยู่ใต้เท้าของท่าน ถ้าดาวิดทรงเรียกท่านว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า ท่านจะเป็นเพียงเชื้อสายของดาวิดอย่างไรได้ ไม่มีผู้หนึ่งผู้ใด อาจที่จะตอบพระองค์สักคำหนึ่ง ตั้งแต่วันนั้นมาไม่มีใครกล้าซักถามพระองค์ต่อไป